สวัสดีจ้าพบกับช่องแพรรี่แสงทองจ้าเหมือนจะกลับมาบ้านนะคะ ด้านที่ปีครั้งจะกลับมาบ้านจะมาเบิ่งคุณแม่ทำ เขาเอิ้นหยังก่อน การบัญชีนะคะเรามาเบิ่งกระเทยหน่อยกระเทยหน่อยไปเฝ้ากระเทยเฒ่าเพราะว่ากระเทยเฒ่าบวชอยู่วัดบันม่วงนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ จะเฮ็ดอีหยัง แล้วหลักบัญชีนะจ๊ะ
กับ15
เบิ่งตัวหนังสือ
กับ15
มาหอดโดนละติ
ไปเรื่อยดูหลงเนี่ย
ลงมือ จุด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  มานี่มานี่มานี่ มานี่เร็วๆ มานี่แม่ มานี่มานี่ นี่ก็กลับบ้านมากับน้องตาต้านะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
ลูกสาวพามา มันก็จะโดดขึ้นแล้วนี่ จุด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 
มันสิขึ้นได้
มันโดดขึ้นเลยแล้ว ไปเฮาอีหยัง ตอนนี้คุณแม่เพิ่นก็ลงดินใหม่ <coughs> น่าจะถมหยังก็บ่รู้ จะเป็นบรรยากาศหน้าบ้านนะคะ
เงียบดีเนาะ
เงียบดีเขาจะเฮ็ดหยังก็บ่รู้
โอ้ยปาก
บักขามสมในจักหน่อย ขึ้นแต่ตะกี้ยังขึ้นดูต้นนี้แหละ อันนี้ก็คือกระเทยอสมอนะคะ บัว มันโควิดดิ กระเทยมึงอะมึงน่ะมึงไปโกนหน้ากับมันไอ้บอยอยู่บ่
แม่น
แล้วจักบาท
20
สวย อันนี้ก็เป็นสังกะรีไปเป่าพระ กระเทยเถ่าบวชกระเทยหน่อยก็จะไปเฝ้า อุ้ยดังไว้แต่ญาติเหรอเธอ
เป็นหยัง
มันเป็นเธอเลยจังไหนบ่รู้ วันทางลาดยาง
ดังแท้เนาะ จมูกแท้
โด่งโพด ดังกูคือบ่โด่งวะ
จมูกแท้ <laughs>
พี่สาวเอามือคืองามเถอะวะ
ต่อเนาะ
อีหยัง
มืองามงามไหม
เงินหน่อยเงินหยังเขา
คุณยายโฟอายนะคะ หนาวอยู่บ่
หนาวตัว
หนาวด้วย
ขึ้นมาหนาว
บ่ฟิงไฟซะนะ
บ่ผิงได้ตาก็สิบอกแล้ว
โอ้ควันบ่
บ่ผิงไฟ
ห่มผ้าเอา
ห่มผ้า
อืม
คือสิได้หมุนเร็วแท้น้อ
วันที่1พุ่นบ่เขาเจ้าจะหมุน เอาเธอก็ขี่รถมาเช้าไปผู้เดียวแล้วบ่บัด
อืม
โอ้ เออบักมามันสิย้านอิหยัง
บ่เคยย้านจักเที่ยดอก
บัดนี้จักคืนแล้วนี่นะ
อืม
จักคืนแล้วนี่
นอนได้3คืนน่ะ
อีก4 คืนบ่
3 คืน อีก3คืน เพราะว่า สึกวันจันทร์ สึกยามมื้อเช้าวันจันทร์มันก็ต้องเป็น6คืน
โอ้โอ้โอ้ เออวันที่ 6คืนเจ้าอีก7 มื้อ
กับ7 มื้อ
คือบ่แถมให้เพิ่นแหน่นอนจักคืน <chuckles> หนาวอยู่ติ
บ่
มันเป็นวัดทางใดวะ คันแม่นเข้าไปทางอั่นบุญโฮม
ถ้าแม่นเข้าไปทางบุญโฮมแม่นบ่ มันก็ต้องเลยปั๊มน้ำมันไปอีก เลยปั๊มน้ำมันไปจักหน่อยหนึ่ง ก็มันจะเป็นทางเข้าวัดน่ะต้องเลี้ยวขวามือ
ไปทางเรือนอั่น
ติดทางดำอะ
เอ้าก็วัดในหมู่บ้านเดะล่ะบักมาด
บ่แม่นวัดนอก ทันได้ฮอดเข้าหมู่บ้านน่ะ มันจะมีเรือนสองหลังน่ะ เรือนโมเดิร์นกับอีกเรือนธรรมดานั่น อยู่ตรงข้ามกันกับทางเข้าวัดเลยเป็นเรือนสองหลังอยู่หั้น
เลี้ยวขวามันฮอดซอยเรือนแม่อั่นแม่ทันแล้วบ่
อือ บ่ทันได้เข้าบ้านยังว่าอยู่
บ่
ขี่ไปน่ะถ้าแม่นเห็นเรือนโมเดิร์นกับเรือนธรรมดาอยู่ข้างซ้ายนั่นแสดงว่าฮอดแล้ว นั่นล่ะมันก็ตรงข้ามกันเลยทางเข้าวัด
คือไปสรรหาอั่นไปบวชอยู่วัดไกลแท้
เอ้า ก็เพราะฐานเนาะ
บ่วัดบัดศรีมันคือบ่บวช
เพราะวัดจั่งซี้บ่มีเพราะฐาน
เราก็เผาไปเองเนาะเพราะถ่าน
<laughs>
อื
โอ๊ย
ม
เออ
ไปหยังเกาะ
หือ
ไปหยังเกาะ
ส่ายข้าว
ส่ายข้าวคือหยัง
เอ้า <laughs> ถาม
เอ้าเผื่อคนไทยเขาบ่รู้เรื่องแหมส่ายข้าวมันคืออิหยัง
<laughs> ถามเลาติล่ะส่ายข้าวคืออิหยัง เลาเกิดก่อน
ส่ายแอวสิบ่มันคือส่ายแอวอยู่บ่
บ่แหล้ว
อธิบายติล่ะอีนี่
อธิบายบ่ถูก <laughs> คันว่าส่ายข้าวคือส่ายข้าวนั่นนะ
บ่แปลเป็นไทยเดี๋ยวทีนี้
ฮะ
แปลเป็นไทยเดี๋ยวนี้
ฮะ คน <laughs> ส่วยข้าว
คนเข้าบ่ ส่วยข้าว
<laughs>
โอ้ไทยบ้านใดนี่
เอ้า คันว่าคนอีสานก็ส่ายเนาะ
ให้บรรการมันนอน
ก็สิว่าส่วยข้าว
เอ๊ะ อีเล็กบ่แม่นอั่นแม่ใหญ่แพรวเลาสิเฮ็ดดังให้มันฟรีอยู่บ่ ดังมันหักอะนะรถ
อืม
ดังหักเลย
เออ
อืมดังมันเบี้ยว
หัก ตอนมันขึ้นมาอั่นตอนทางเนาะเขาทุกข่อยไปฮอดมันซุมนั้นนั่งซบลบเลยอยู่ข้างทาง รถตู้ก็อยู่คลองแล้ว วันที่นี่อั่น นั่งเรียงสิล่ะเบิ่งดังให้แหน่ดังเป็นหยังบ่บัดมันสิเป็นรอยๆๆอยู่หม้องนี้นะแต่ว่าเลือดบ่ออกดอกเขาเช็ดเลือดออกให้มันน่ะมั้ง มันก็สิมีความรู้สึกว่ามันเจ็บดังแรงหั้นล่ะ มันก็เลยถามว่าดังข้อยเป็นจั่งใดแหน่จั่งซี้นะ ก็สิว่าดังมึงหัก <laughs> ย้านมันช็อกหั้นนะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอั่นบาดนิดเดียวบาดนิดเดียวหั้นนะบัดพอเข้าไปในห้องเอกซเรย์แล้ว หมอสุออกมา ตั๋วข้อยซุคนเลยมันว่า
เงียบว่ะ
ดังหักแบบกระดูกหม้องนี้หักออกจากกันนะ แล้วก็โผล่ออกมาข้างๆนี่
อืม อืมมันก็สิบ่
น่ากลัว
ดังปีเนาะ
อืมบ่ได้เต้น2-3งานเอ้าอีนี่ คือใส่เสื้อมันก็หนาวนำหมู่บ่นี่
หนาวเนาะ
<laughs> หมาก็หนาวนำหมู่
ไปนอนนอกเรือน นอนเทิงเตียงพู้นเด้อ
ใครอยู่บ่ตุ้มผ้าห่มย่างออกมานำ
ยามวันก็เข้าไปนอนอยู่
เดี๋ยวไปเบิ่งนักธุรกิจก่อน เอาโทรศัพท์ให้กับเขาเครื่องที่เลขบ่เป็นเดะเดี๋ยวนี้ ตอนนี้คุณแม่เพิ่นกำลังจะ อิหยังก็
อันนี้
เคลียร์เศษตังค์นะจ๊ะ
หน้าแดงอันนี้เขายังต้องแดง
อันนี้จะบวกไว้แล้ว
บวกแล้ว
หกมันบ่
บอกมาได้เอื้อย
600 มื้อนี้เราได้ 600 5,000
หกกับห้า
ถ่ายวิดีโอถ่ายคลิป
1,170
บ้านนี้ น้าแดงเจ้าได้เท่าไหร่
ทำงาน
17 2 มื้อ16 มื้อหนึ่ง นี่พอไล่นี่
คุณพ่อเพิ่นนั่ง เจิ้นเทินอยู่พู้น
16นี่เจ้าสิได้480เนาะ บ้านนี้17นั่นได้510
อาจารย์ซูมขึ้น
510 บ่ ถืออยู่
ดีเนาะ
มันสิเป็นเงินจักบาทบ่อะไร
แล้วมันซูมมันจะแตก
ไล่จักบาทเจ้า ไปได้ไล่ให้เจ้าแล้วเจ้าได้เงินนี่ 1,500แม่นอยู่บ่
ปัญหาพัน ปัญหาพอดี
เออ เอาเงินไปเอาฟอนมา
จะสั่ง
ได้อยู่บ่
น้องข่อยไปให้นี่
เฮ้ยได้อยู่บ่อันนั้น
อันนี้ห้องนาแดง
เอาเงินมาทอนประตู 500
ยังไม่ทันทอน
500
ห้องคอยเจอจักบาท
มันจะมาคุยเรื่องจะทำ
ห้องคอยจะ
เฮ็ดเรือน ต่อเติม
1,320
ช่วงนี้ เพิ่มเป็นห้องหนึ่งนะคะ
ใบ500บ่มีบ่ใบร้อยบ่มีบ่
จ้ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ คลิปหน้าจะมา
คิดเงินนี่อื่นอยู่มันยังออกเลยเงินเช้าข่อยไปนำเนาะ
พาชมใหม่นะคะว่าจะไปไสมาไส บ่ได้ลงคลิป2-3มื้อแล้ว
มันก็คือ
จ้า